กราบสบายดี สบายดีเด้อลูก ทูจ้า น้ำผิง สบายดีก่อนลูก สบายดีก่อน โดย พาน้องน้ำผิงมาดินนำน้องบิว ผุนสาธิตกับมามื้อนี้ สบายดีล่ะ ทิศ ทิศทองจันทร์ สบายดีก่อน
สบายดี
โดย บิวดี้ได้ลูก สบายดีป้าลุงก่อนลูก
ตัวมีเจี้ยเนาะ
สบายดีป้าลุง โดย โอ้ อาทิตย์ดำนาแล้วหรือว่าอาทิตย์นะ เอาคือมาหาแม่อ้วนใช่ปะนี่
อยากมา
อยากมา คิดฮอดแม่อ้วนบ่ โอ้ นี่มีแนวอยากได้นะ มาหาแม่นี่ โอ้ สุพรรณดินกันมานี่ น้องสาธิต สาธิต สาธิต ตะกา ยังก็ <laughs> ทอน <laughs> บิวดี้ น้ำผิงผู้ ไปแล้ว ไปแล้วผู้ ใช่ ใช่ บ่เอาเลยลูก จะเอาปลากระป๋องหน้าเตียงบ่ หือ บ่เอาลูก บ่เอา บ่เอา มาลูก ไป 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 ไปหาเอ้ยบิว มาลูก ไป ไป ไปลูก ไป ไปลูก ไป ทิม ทิม ทิมมันนี่นะ โอ้ย ว้าย หายแม่อีก ไปแล้ว โอ้ ย่างลบไปลบมา น้องน้ำผิงเฮ้ยพี่น้องเอ้ย อุ้ย มาเฮ็ดให้น้องนะ เฮ็ดให้น้องผิงเบิ่งแน่ แม่น้องผิงเบิ่งแน่ ว้าย พิงกี้ พิงกี้เบิ่งดูหน่อยลูก โอ้ มันเอ้ยบิวเฮ็ดยังนะ จ้าเอ มาไปลูก มาแต่เวียกก็บ่ได้ไปเฮือนเลย เพิ่นยังมาแวะดินนำเอื้อยอยู่ จ้าเอแม่อ้วนบ่นะ น้ำผิงทูจ้าเลยลูก ไม่แม่มา ไม่แม่มาเจียนะ มาดูมา มาดูมา ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน ทูจ้า สบายดี สบายดีป้าลุงก่อนลูก อย่าเห็นปีโป้เอ้ยบิว
มีอะไรไปเก็บมาไหม
อู้ เมียนะ บิวเอ้ย อย่ายิงมาใส่น้องนะลูกเด้อ มันถึกตาน้องเด้อ ระวังน้องเก็บกินเด้อ
เบิ่งเอาใส่ให้นี่
ไปแล้วไปแล้ว เออ เครื่องดินน้องบิว อย่างใหญ่เลย
ใส่ว่าใส่ว่านะจับเลยไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ยังคือยังนี่นะ ปืน เอาดีเด้อบางน้องพิงเก็บใส่ปากเด้อ ลูกปืนนะ
เอาใส่แล้วเลิกกิน
ชื่อใส่ชื่ออยู่นี่นะ อันเท่าไหร
อะไร
ปืนนี่
ตัวนี้15
15,000
ตัวนี้5,000
อย่าไปยิงใส่ตากันนะลูก
บ่เจ็บเลยนะ
บ่เจ็บบ่ อ๋อ
ยังบ่
น้องบิว ให้น้องพิงนะลูกให้น้องพิงไปใช่นะ เฮ้ย
นี่เนี่ย
<laughs> เอายิงกันเองบัดเลย เออ พนะเอิ้นน้องมาดินน้ำเลยลูกจักปีนั่นนะ
เฮ็ด
2 ปี นี่ก็2 ปีกัน จะเป็นไผเป็นเอื้อยเป็นน้อง
นี่เกิดก่อน นี่เกิดก่อน
เออ
นี่ขวบปีนี้แล้ว
โอ้นั่นน่ะนี่แสดงว่าบิวเป็นเอื้อย มาซื้อยังนาง บ่ มาซื้อยัง จังน้อง
กันแม่กับเพื่อนนั่นหรอวะ
น้องบิวดีใจได้วันนี้มีน้องมีโมดินน้องบิว
ได้ออกให้ดู
อ่า เฮ้ย
ดีใจสุดไฟอันนี้ดูเอาก็
เฮ็ดอากาศดูนะเฮ็ดใส่น้องมึงดูค่ะ
น้องดีนี่
บิวใส่มึงดูค่ะ ใช้เป็นถือเรื่องอยู่ลูก
มา ชิง
โอ้ใช่ใช่น้องเบิ่งดูค่ะ
มากริด
ฮะ
มากริดนี่วานนี่กัน
เออ
บ้าน
เอาสาดเนาะมาปูให้เขาดิ่นอยู่เนาะ โอ้ ปูน้ำพิงก็อยืมสบายผู้ไปเบิ่งก่อน จ้าเอ๋ อ่า ที่น่าแม่บ่อยากพามานะ มันในแก็บปิโป้ของเอื้อยไปจากนี้ <laughs> เก็บปิโป้อันเดียว สบายอยู่คนละเจ สบายดีพาหยอกกับลูกกับหลานผู้ <laughs> ตามลูกมาไวเลยตอนนี้นะ
เรามันแดดมันฮอด
แม่นไปไปเบิ่งก่อน
ตกมาตกมาหลาน
ปุ่น อ๋อ ไปลูก ให้ย่างนะมาให้ป้ามาเดี๋ยวน้องพิงชิเอาข้าวปากมาลูกมา ไม่บ่ โดยแพงน้องในแพงน้องพิงไหนกว่า อีเก่ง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 ตบมือตบมือตบมือ เยอะ อุ้ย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 มียังนี่นะเพิ่นเอิ้นตัวยังนี่นะ มาบ่เบิ่งดูหันป้าเบิ่งใน แม่นว่ามา โอ้ขึ้นมาหาป้าเลยนี่ ฮะ เจ็บท้องเป็นยังลูกยังเจ็บท้อง หืมเป็นยัง ตกมาบ่มาดีดบ่ มาดีดแต่เจ็บท้องบ่ เดี๋ยวตอนแดงอันเดี๋ยวให้ลุงเอาล่อมาตัวอยู่น้องนี่เด้อ อยู่น้องขี่ล่อนี่เด้อ โห ไปได้มาพี่มาหาน้องผิงดูหาน้องผิงย่านนะ วิววิวขี่มาหาน้องมึงดูค่ะ ว่า เจ็บท้องพอเลย นี่ก็จะได้ปิโป้เอื้ออะไรก็แหนอยู่นี่แหละ พิงกี้ ไปแล้วไปแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตู้ยูทูบไปลูก ตู้ยูทูบน้อยน่ะป้าเห็นตู้อยู่กินนอนยูทูบพุ่นน่ะ ไปหาแม่อ้วนแล้วเพิ่นย่านขนไก่ไม่ได้ห้านย่านแต่ขนไก่อย่างเดียว
ย่างมือน่ะมาพี่ลูก
ไปหา
ทิ้งเลยมาพี่ลูกมาพี่
เฮ้ย ให้ใช้มึงหนาดูค่ะ
ทิ้งทิ้ง มาพี่ลูกมาพี่ หนึ่ง มาพี่ไว้ หนึ่ง
ไป ไปใช้ใช้ใช้
ไหนมียัง
มียังน่ะ มีซับโบเวเน่
ขอก่อนขอ
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
ขอทุจ้างามทำงามจ้าก้มหัวลง
บ่ได้ก้มหัวยังบ่ได้
แค่ฉันทุจ้านี่ก็โอเค
ไม่ใช่ก้มหัวอยู่ดิ
ก้มหัวอีกอยู่
มื้อเช้านี่กายก็ซี่แน่แน่เห็นมาเมื่อกี้นี่ว่าสิกายกับห้องกิกิ
ปิงเอ้ยมานี่ดูลูก
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกิดอันนี้ เอ๊บเอ๊บบ่ได้เหิงได้นี่
เอ้า
แข่งเนี่ยตีเธอนั่นเนาะ
เฮ้ยวัวผ่ามือพวดแบบนึงน้ำตาแตกเลย
ใช่แล้วเกิดเอ็น
พิงเอ้ย
ใส่ยางมื้อเช้านี่หอบรถเลย บ่ว่าไปเฮือนไอ้บิวสิ
มาเด้อคนไกลมาเลยนะ มาลูกปะ
เบิ่ง
มาดูมี มามีนั้นมานะ เฮ้ย
มาพี่ดู
โอ้ลูกละ
มาพี่ดูโอ้ยพิงเอ้ย
มามามา
พี่มาพี่ลูกมาพี่
มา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 
โอ้ย่านยังบ่ย่านย่านไม่ขนไก่วันนี้มาพี่มาพี่ มาพี่ลูกมาพี่
เบิ่ง
พิงพิงนี่มานี่ มาพี่มาใจพี่อุ้ยมาพี่ลูกมาพี่
มาพี่ถอยไปเลย
ไปไปมานะแม่
มาพี่มาพี่
มาพี่ลูกมาพี่
มาพี่
หายหายแล้ว
มามา
ไปไปไป
มาเลย ไปเลย
หนีเลยวันนี้ โอ้ยเนาะ ไปไปหาสบายลูกแก้ลูกเด้อ
มาแกะแกะ
เด็ดกินได้ไม่อ้วน ไม่อ้วนแก้ให้
กินเหรอ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงมานี่นั่งลงนั่งลงกินนมไปลูกไป
นั่งลงนี่มามา
กินเลย
มา เออ
มามามา นั่งลงนั่งลงลูกนั่ง มาโอ้ยโอ้ย แกะบ่ลูกว่าแกะบ่
มาถอกที่นี่
โอ้แกะบ่
นี่ถอกที่นี่
เอาให้เธอนะมิด
อ่ะ
เก่งกูจ้า
อะไร อ่าน
เก่งเก่งเก่ง เนี่ยกินพี่ปูเลย
อ่ะ มากองเป้าเนี่ยกองเป้าเอ้ยวิวเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
มาเลยฮะมาเลยฮะมางั้น
โอ้ยเนาะ
มานะแม่
กูใช้กล้องโค้งดึง
ไปแล้วไปแล้วพูดหน้าไปพูดหน้าบันเอื้อยอยู่พุ่น โอ้
ไม่ก็อย่าพูดเอ้ยก็อย่าพูด
บายบายสายบายบายสายบายบายก่อน
ยังย่านอยู่เลยเธอหลังตาราง
เออมาได้ไหมไอ้มาเลย อ้าวค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆอย่าในทิศ
ไอทิดก่อน
ปไปทิศ
ไอทิดกินบ่เท่าไรเมื่อกี้นี่
บิวไปหาพ่อตู้แล้ว บิวไปหาพ่อตู้
ไปแล้วก็เดี๋ยว
ได้ไหม ถามว่าเบ่เท่าไรยังบ่ฮู้แล้ววะ ชินฮอดแม่แม่ทอง แค่แม่ทองมีแน่อยากได้นะบ่มีแล้ววะ
จ่ายเลยนะเนี่ย อัน จ่ายไป
ไปเด้อ
นางมากระทุนก็เอาได้
ย่างหวนหั่น อุ้ยประเด็นไข่เลยลูก ใช้ยางสำรวจด้วยฮะ ตัวไรล่ะเคยกินนมมาลูกตัวไร บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นลูกล่ะเอาไว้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 สบายให้นะหาไว้ลูกมา จับขนมยางเลยบัดนี้มาลูกมาให้แม่มาลูกมา พี่เอ้ยมาลูกมา เอามาลูกเอามา เอาไว้แล้วลูกเนาะจะกินบ่ได้เนาะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โห สิเป็นแม่ค้าน้อยอนาคตบ่นี่ พิงเอ้ย ไปลูกไป ขนมลายแท้นี่ ตัวไรน้องพิงกินนะลูก เฮ้ย ใช้ ใช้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 ไปน้ำสบายปะใช้สบายได้ใช้สบายนะ
เออพอเพิ่นน้ำผิงเอ้ย
พอแล้วอะไรนี่นะ เดี๋ยวเราเสียลงมา บอกลูกเอาเลยเจ้ากินบ่ได้มันเผ็ดตัวนี้ แม่จะกินได้แม่จะให้กิน โอ้ย
ลังย่างได้ปวดแล้วจ้ะ
โอ้ย
ย่างแล้ว
โอ้ยย่างไปเลยย่างไปเลยไปหาแม่อ้วนเด้อไปหาแม่อ้วนเด้อลูกเด้อ ใช่แม่อ้วนเด้ใช่แม่อ้วนเด้ โอ้พูดว่าแม่อ้วนน่ะใส่ใส่สิบอกแม่หน่อยใช่แม่อ้วนน่ะ ใส่ โอ้ย โอ้เจ็บไปจากหวัดนี่ เป็นลมเมื่อกี้นี่ลมตกใจให้
เอาไว้
ได้ตีได้กระมิดล็อก สิย่างสำรวจ
ไปได้เด้
ย่างเขาซอยนั่นซอยนี่อยู่
เอ้ยจะไปใส่ได้หรือเปล่า
มาให้แม่ลูกมาให้แม่มา
ที่จูเห็ดปากวะลูก
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวมาทีทิ้ง
ไป
โอ้ย
เริ่มอย่างนอนได้เริ่มอย่างนอนได้นี่นะ
อยากนอนแจ็คขากระอ่อนแล้ว
นี่นี่นี่มันยังนี่นี่นี่
โน้ควาย
ยังนี่
ไปหาแม่อ้วนปะ
พิงกี้
นะมันสิมากัดคอเจ้าละฮะ
ย่านบ่ได้ห่านย่านปีกไก่อย่างเดียว <laughs> ย่านแต่ปีกไก่อย่างเดียวบ่ได้ห่านนี่
พิง
ให้ดู
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลย
จมไปเลย
อ้า ว
เข่งมันเข่งไปเลย
โอ้ยมาไปเรียกเมื่อยบ่อันอยากมาดินไว้สิบ่ลูก กินบักตะลูดิ เอ้ยบิวก็ไปนั่นไปพอตู้เลย ไปดินต๊อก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  <laughs> นิ่งเลย แมน ไห อืม
นี่ก็ตู่เด้อ
ไห อะลูกใช่ ไปตัวหลานให้กินหมูกระทะ หลานเพิ่นสิแล้ว น้องบิวว่านั่นกาจนได้พาไปกินจนแล้ว
ไปแล้วไอ้นี่พาไป
กินหมูทะกินหมูทะ
ฟันไหน
ฮะ
ฟันแน่น่ะ
ไป
อยู่นะ
บ่ ไปได้ไปได้ไปได้
ถ้าบอกพาไปนะ คนได้ยินเสียงประตูได้
เฮ้ยลูกใช้ สิพาน้องซิดไปกินหมูกระทะบ่
บดอยากไป
เน่ ไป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 อ้วนลูกไป กินหมูทะไปเจ้ากับไป
นะคะเอา
ไปน้ำร่องไม่ได้กินหมูทะ ได้น้ำพิงคนเดียว
โอ้ย
มินเฮือ
มันบูด
มินบุด
มันบูดแพ้มันบูดแพ้ บ่ลูกมันบูดแพ้
โหโหจนเปียก
ยิกแพ้ ไป
ไว้เจ้า ไปไป
บ๊ายบายพูดพูดพูด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หา
เฮ้ย
เราจะได้ไปแท้เด้
เออ ได้กินเพื่อแล้วทีเด้อ โอ้ทางสบายเพิ่นหดต้นไม้
ไม่เลย เดี๋ยวมันไม่ได้ไปฮดจ้ะ
นั่นไม่ได้ชวน
คนดูแลบ่อยู่
ใครดูแลนะ
จ้างคนดูแลไปดำหน้าเลย ตาคนสวย
จ้างน้ำผิงบ่
ไปไปไปพี่
ไปเด็ดใบไม้อย่างสิ
บริเวณนางดิ่งขี้ดิน
นุ่ม
นางดิ่งขี้ดินซับ
นุ่มไม่ได้เด็ดเอาลูกอ่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายแม่บุญก่อน อ้าว่าดอก
ไปแล้วแม่อ้วนเด้อ
ชงจุบกระตบเอาตบเอา โอ้
<laughs> โอ้สิ
ขี่นี่ พอกระนำ
ขี่รถเก่งนี่
ขี่รถเก่งนี่
ขี่รถเก่งไม่อ้วนวะลูกวะ <laughs> เนี่ยเพิ่นอยากได้อย่าซี่เอาซี่เอานะเพิ่นนะ
ใช่ใช่
ไปบ่ลูกไปบ่
จากให้
โอ้ น้องวิวก็บ่เห็นเลยไปดินน้ำพตู้ผู้ก็ตอบผู้ หน่อย ฮะโอเคไว้พี่น้องไว้เนาะสำหรับคลิปนี้กับพาน้องน้ำผิงเพิ่นมาดินน้ำน้องบิว ผู้ก็สถิต นี่แม่อ้วนผู้
เออถ้าขี่มักดูดมีหมูที่ไหนขี่รักนั่งอยู่นะ
แม่อ้วน
ไปได้ไปขี่มักดูดเด้อ
แม่ไปตัวเล็กน้อยเลย
ขี่มักดูดไป ไปเลยไปเลย
มาเลยมาเลยป้าป้าลุงมาหับเลยมาเลย นั่นสิโดดลงกับกระต๊อบบันนี่ เช็ด
ไปลูกไป
<laughs>
หาได้ที่กินไปนะ
โอ้ ตัวเล็กน้อยตัวน้องวิว
เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหม
ขี่มักรูดเด้อ
โทรหาลุงพิงป่ะ
เอาเด็กน้อยไปปล่อยมักรูดปะ
น้ำพิงง่ายสิหน่อยก่อนจะไปปล่อยน้ำ
ไปบ่ขี่มักรูดบ่
ยืน
ยังบ่เฒ่าบ่
ข้างนอก
ยืนนอกห้องกิกกิ
ไปสิตาว่ายังบ่เฒ่า
ฮะ
ยังบ่เฒ่าบ่นี่
เท่าน้อยเอ้ย
ยัง
แล้วเผาน้อยนี่นะ เอาลูก
ไปว่าขี่บักรูดว่านี่กะเฮากกวกน้ำหมูจ้านี่กะ
ห้องกวกได้นี่
นักกว่าเอ้ยจ้าบ่
โอ้ย
นักกว่าไอ้บิวจ้ากันนี่
ลงมาบ่ได้ยันว่าพาไปเบิ้งมานี่
นี่ต้องอย่ายิง
ผู้มาได้ย่องย่องมาได้พุ่นน่ะ
สาวตาตีบ
ดูว่าตอบ มาได้มาได้มาได้ ถามเลยมาแล้วถามเลยไปใส่
ปะพึ่งดอกกิน
มาลูกไป ใช่ให้พาไปนะ
ป้าพิง
ให้พาไป มาพี่มาพี่ป้าชิถามหน่อยลูกไว้
มานี่ถ้าอยากไปนะ
ป้าพิง
อาบน้ำแต่งตัว
ให้ใช่ให้พาไปนะลูก
ป้าพิง
ให้ป้าพิง <laughs>
ป้าพิง
บอกให้ป้าพิงพาไปว่าโทรหาลุงก่อนซะ
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ
โดย โอเคสบายสบายดีป้าลุงก่อนสบาย บ๊ายบายเถอะลูก
สบายดีจ้าดิ
สบายดีดีไหม
นี่ทางนี้ก็สบายดีนะ
โดยไปก่อนเลยสิไปใส่บูฮู โดยสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องโดยไปแล้วสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
<laughs>